วงศ์สวัสดิ์ฝ้าของเพื่อไทยเมื่อวานนี้ตอบคำถามนักข่าวกรณีนี้ โดยตอบออกมาเป็นเจ็ดข้อเนี่ยน้องไบรท์
ข้อแรกคุณสมชายบอกว่าการพูดคุยครั้งนี้เกิดขึ้นจากการติดต่อของคุณสมชัยกกตที่ติดต่อมาว่าหลวงปู่อยากจะคุยประเด็นการชุมนุมและการปฏิรูปประเทศข้อสองคุณสมชายบอกว่าเนื่องจากบ้านอยู่ใกล้กับสถานที่ที่หลวงปู่พุทธอิสระชุมนุมอยู่ก็เลยตกลงว่าจะคุยด้วยเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ประชาชนที่อยู่แถวๆแจ้งวัฒนะแล้วก็การชุมนุมที่กระทบกับการสัญจรไปมาประเด็นที่สามคุณสมชายบอกว่าระหว่างที่รอหลวงปู่ได้คุยกับคุณสมชัยเรื่องการจัดการเลือกตั้งโดยขอให้กกตจัดการเลือกตั้งในเขตที่เหลืออยู่ให้แล้วเสร็จเรื่องที่สี่คุณสมชายบอกว่าประเด็นพี่น้องคนเสื้อแดงได้บอกกับหลวงปู่ไปว่าตนหรือพรรคเพื่อไทยไม่สามารถสั่งให้คนเสื้อแดงดำเนินการหรือไม่ดำเนินการใดๆได้แต่ว่ามีความเห็นตรงกันในเรื่องการรักษาระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ยึดกติกาตามกฎหมายเรื่องที่ห้าคุณสมชายชี้แจงว่าเห็นว่าไม่ควรมีการใช้ความรุนแรงหรืออาวุธสงครามในระหว่างที่มีการชุมนุมควรจะแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีเรื่องที่หกเห็นว่าการพูดคุยกันระหว่างกลุ่มต่างๆเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องยึดมั่นในรัฐธรรมนูญกฎกติกาและหลักการประชาธิปไตยและเจ็ดคุณสมชายบอกว่าแม้การพูดคุยกันจะไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนแต่ก็ได้ตกลงกันว่าไม่ควรนำไปแถลงต่อสื่อน่าเสียดายที่หลวงปู่ไปโพสต์ใน Facebook นำเรื่องที่พูดคุยกันกระจายและเปิดเผยซึ่งอาจจะไม่ตรงและครบถ้วนทุกประเด็น
แต่ว่าในมุมเรื่องเอาการเจรจาบางส่วนไปเปิดเผยเนี่ยคุณสมชัยศรีสุทธิยากรคนกลางก็คือกกตระบุเนี่ยนะครับว่าอาจจะมีเจตนาพอเข้าใจได้ว่าให้สังคมเกิดการรับรู้ถึงการเจรจา อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับ อ้าวเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อนะครับยังอยู่ในเรื่องรายละเอียดการเมืองเข้มข้นโดยเฉพาะ ผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวผ่านสำนักข่าวต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่อง มีสงครามกลางเมืองแน่ถ้าทุกฝ่ายไม่เคารพกฎหมาย และดูเหมือนจะมอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเฝ้าระวังจับตาการเคลื่อนไหวในภูมิภาคต่างๆทั่วทั้งประเทศด้วยรวมถึงการดูแลองค์กรอิสระและศาลเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาครับ